เรื่องที่สองครับกรณีที่ทาง พรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะให้ทีมโฆษกพรรคนายชวนนท์อินทรโกมาสุตออกมา แถลง เรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะรัฐมนตรีที่ของพรรคร่วมเนี่ยได้ตบเท้าลาออกผมมองว่านี่คือแค่เป็นเกมการเมืองในลักษณะที่พยายามเสี้ยม ให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เกิดความขัดแย้งกันซึ่งขอยืนยันว่าขณะนี้ พรรคร่วมรัฐบาลก็มีความเป็นปึกแผ่นนะครับและเข้าใจสถานการณ์ทางการเมืองว่าขณะนี้ การเลือกตั้ง ของประเทศคือการหาคือเป็นการหาทางออกในการขัดแย้งทางการเมืองในขณะนี้สิ่งที่ประชาธิปัตย์เองวันนี้ แทนที่จะหาทางออกให้กับประชาชนและประเทศกลับ เป็นการซ้ำเติมปัญหา และก็เป็นการ ซ้ำเติมสถานการณ์ทางการเมืองโดยลักษณะที่เป็นการ แถลงในลักษณะที่เป็นการเสี่ยมนะครับเพื่อให้รัฐมนตรีเนี่ยลาออกผมเชื่อว่าขณะนี้ไม่มีรัฐมนตรีของพรรคร่วมคนใดนะครับรวมถึงรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไปลาออกเพราะว่า ขณะนี้เนี่ย รัฐบาลเนี่ยเมื่อมีการยุบสภารัฐมนตรีที่เหลืออยู่นะครับยี่สิบห้าคนต้องรักษาการจนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนและเกิดความต่อเนื่องวันนี้เราเห็นว่าสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจที่ชะลอตัวเกิดภัยพิบัติก็ต้องมีรัฐมนตรีไป ในผู้นำในที่อยู่ฝ่ายบริหารต้องไปดำเนินการที่จะประสานงานแก้ไขและมีการสั่งการนะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่พยายาม พรรคประชาธิปัตย์พยายามจะ เรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลตบเท้าลาออกเพื่อให้เกิด สูญญากาศทางการเมืองนั้นผมมองว่าเป็นสิ่งที่เป็นการซ้ำเติมปัญหาประเทศและเป็นการทำทำร้ายประเทศมากกว่าเป็นข้อเสนอที่ หวังหวังหวังเรียกว่ามีความหวังดีนะครับอันนี้คือหวังดีแต่ประสงค์ร้ายนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เรื่องต่อมากรณีที่ทาง นายชวนนท์อินทรโกมาลย์สุตนะครับทางโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้แถลงว่าจะให้ส่งทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ ได้จะมีการ ฟ้องคดีอาญาต่อสอรสและนายธาริตเพ็งดิษฐ์ผมมองว่านี่คือเป็นการกดดันการทำงานของสอรส รวมถึงนายธาริตเพ็งดิษฐ์นะครับซึ่ง ขณะนี้ก็ถือว่าทางสอรสเองมีหน้าที่ดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยภายใต้ที่มีภาวะ ของการเผชิญหน้าของการชุมนุมของ ของกลุ่มคนที่ ต่อต้านรัฐบาลและสนับสนุนรัฐบาลเพราะนั้นวันนี้สรสเป็นหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ อย่าง เป็นกลางนะครับผมเชื่อว่าวันนี้โดยภาพรวมสรสก็ดำเนินการ ทำให้เกิดความเชื่อมั่นกับประชาชนแต่สิ่งที่ พรรคประชาธิปัตย์เองโดยเฉพาะจะให้ทีมกฎหมายไปฟ้องสรสนั้นรวมถึงนายธาริตผมมองว่านี่ ในลักษณะที่น่าจะเป็นการทำงานการเมืองในหน้าที่เดินคู่ขนาน กับ นายสุเทพเทือกสุบรรณกับกคปสมากกว่า และถือว่าเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ในลักษณะที่ ไม่ชอบนะครับและก็ขัดต่อ เจตนารมณ์ของพรรคการเมืองนะครับเพราะวันนี้ สอรสเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่เกิดขึ้น ในการดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชนรวมทั้งดูแลผู้ชุมนุมทุกกลุ่มอย่างไม่เลือกปฏิบัติในอดีตถ้า สมัยที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นแกนนำรัฐบาลก็เกิดสอชเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ในทางปฏิบัติที่เราเห็นแล้วว่าสอรสในขณะนี้ถ้าเทียบกับสอชในอดีตนั้นการปฏิบัติต่างกันไม่มีการใช้กำลังทหารเข้าสู่สลายการชุมนุมจนคนเสียชีวิตเก้าสิบเก้าศพเจ็บ สองพัน กว่า นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การดำเนินการก็อยู่ในกรอบของพรบความมั่นคงเพราะนั้นจึง ขอ เรียกร้องไปยัง พรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งทีมกฎหมายว่าวันนี้ อย่ากดดันการทำงานของสอรสรวมทั้งนายธาริตเพ็งดิษฐ์นะครับเพราะถือว่า เป็นการกดดันการทำงานของเจ้าพนักงานก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ไม่ชอบนะครับ